และพี่น้อง อันนี้ก็แล้วแล้ว แล้วแล้วบ่าวใจก็สิมาซอย หมูบ่ได้ มาซอย เบิ่งสิซิมเบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิแซ่บส่ำใด นี่ตอนนี้ละ สบายดีพี่น้องพบกับบ่าวใจช่องบ่าวลาว Channel คือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกินกับบิลลี่เฮา
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้บิลลี่กำลังสิปิ้งซี้นให้บ่าวใจกินพี่น้อง ปิ้งซี้น
มีซี้นหยังบิลลี่มื้อนี้
ซี้นหมูพี่น้องซี้นหมูซี้นหมู
ซี้นหมูเด้อพี่น้อง
บิลลี่สิโชว์ฝีมือเชฟให้บ่าวใจได้ซิมเบิ่ง
เอามีหยังแหน่
ว่าแซ่บส่ำใด กะเครื่องปรุงเราก็สิมีสิใส่ซอสหอย ซอสหอยและรสดีแล้วก็ชูรส แล้วก็ซีอิ๊วขาว ตอนนี้เรากำลังนึ่งข้าว
นี่ข้าว ตอนนี้ยังนึ่งข้าวอยู่พี่น้อง นึ่งข้าวบัดนี้ คืออันนี้ เฮาก็สิ หมักหมูไว้เพื่อให้มันเข้าเด้
แม่นแล้ว
ให้มันเข้าแล้วพอดีเฮานึ่งข้าวสุก แล้วแล้วก็ ย่างหมูแล้วแล้วก็กิน
สิลองเฮ็ดนี่ว่าใจกิน
เบิ่งฝีมือเบิ่งวิธีการ
วิธีการใส่พี่น้องก็
ปรุงของบิลลี่
ชูรสนี่ก็ใส่เบิดนี่บ่แม่นพี่น้องบ่แม่นใส่เบิดนี่ก็บ่แม่นพี่น้องชูรสเราก็ใส่หน่อยนึงพี่น้อง
ใส่หน่อยหนึ่งชูรส
แล้วก็ตามด้วยรสดีพี่น้องเกลือเฮาสิบ่ใส่เกลือพี่น้อง
มันเค็มนะ
นี่พี่น้อง
มันใส่เกลือ
รสดีแล้วก็ตามด้วยซอสหอยซอสหอยนี่ก็คือสิแซ่บสุดๆเลยพี่น้อง
เป็นหอยนางรม
ย่างซี้นนี่แซ่บน้ำสุดหอยเด้อพี่น้อง บิลลี่เคยไปทำงานอยู่กรุงเทพแล้ววะ
ขาดบ่ได้
นี่ใส่เลยพี่น้อง
แล้วก็มีซีอิ๊วขาว
เฮา ก็สลาวเลยพี่น้อง มือเฮาล้างสะอาดแล้วเฮาก็ซาวได้เลยพี่น้อง คนเฮาคลุกให้มันเข้ากันนะพี่น้อง คลุกให้มันเข้ากัน
แล้วเราแช่ไว้บัดนี้
เฮาแช่ไว้พี่น้องอันนี้
ถ้า
แช่ไว้เฮาก็สิเอามาปิ้ง
ให้เขาสุกก่อน
ถ้าให้เขาสุกจักหน่อย
เดี๋ยวเรามาไว้
สูตรนี้วิลลี่ไปอยู่กรุงเทพมากพุ่นนะพี่น้องสูตรนี้ ไปเป็นผู้ช่วยกุ๊กเด้
<laughs>
สูตรนี้วิลลี่ไปเรียนมาจากกรุงเทพพี่น้องทำงานเป็นผู้ช่วยกุ๊กมาก่อน มักเพิ่นสอนมาซั่นพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบอกว่าเวลาที่มักแล้วแล้วให้ซิมเบิ่งเพิ่นบอกว่าเฮาก็ซิมเบิ่งพี่น้อง แต่คือว่าในนี่แซ่บก็คือว่าบัดออกมามันก็แซ่บพี่น้อง แต่รู้สึกว่ายังจางพี่น้อง
นี่
เราต้องเพิ่มรสดีครับพี่น้อง
แล้วพี่น้องคนบัดนี้
คนให้มันเข้ากันได้พี่น้องเอ้ย คลุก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 ให้มันเข้ากัน
คือเสียงดังปังปังปังเพิ่นเฮ็ดเวียกพี่น้องเฮ็ดเวียกอยู่
มันทำงาน
เพิ่นทำงานอยู่ เราก็ได้มาเตรียมเบิ่งข้าวก่อนบัดนี้ โอ้ยบ่แห้ง บ่แห้งเลย ปะไว้นี่ก่อน
มันยังอยากจางอยู่
บัดนี้ก็ท่าแต่ข้าวสุกบัดนี้ ให้มันเข้มข้นเนาะบ่มีกระเทียมทับใส่เนาะ
แม่นละ แม่นละ เบิ่งสิเบิ่งกระเทียมมาใส่จักหน่อย อืม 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 อืม
กระเทียมพี่น้อง มือ คนเขา โอเคก็ยำยำยำ แล้วพี่น้อง บัดนี้ก็สิมา ย่างหมู เอาใส่เทื่อละชิ้น
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ใจใจตกตกตก
เออทอดกันเยอะ ทำการย่างพี่น้อง ฝีมือบิลลี่มักสิแซ่บสุดใด แป๊บเดียวสุกนะ
แป๊บเดียวสุกนะ สุกแบบคันไผ่ซ้ำนี่พอดีมันสิสุกแบบซ้ำล่าเลยนะข้างในมัน ตัวสุกก็สุกเลยนะ
นี่พี่น้อง เรียบร้อย มันนี่ก็ถ่าแต่ มันสุกอย่างเดียว มีแต่เฮาถ่าปีน เรื่องหน้าตามันสิทำได้นะพี่น้อง แล้วพี่น้องมันนี่ก็ เฝ้าปีนอันนี้ยามมันใหม่ ย่างหมู สองห้องจอดหิวข้าวเลย เสียดายน้ำมันน้ำมันนัว เสียดายน้ำมัน
น้ำมันละแสบเนาะ
น้ำมันได้โห้ยๆใส่ว่ามันแห้งนิดนึงแล้วก็โห้ยใส่พี่น้อง
ถ้ามีพริกไทยแสบได้ใจ
มันยังขาดพี่น้องยังขาดพริกไทยพริกไทยดำ
ขาดพริกไทย
พริกไทยดำเนาะผัก
นั่นแหละ
มาใส่เข้ามามักเลย
เพราะน่ะข้างในพริกไทยเนี่ยจะเป็นสูตรมักเลยนะ
สูตรมักอะนะ
เพราะมันขั้นเริ่มต้นขั้นแรกเขาเรียก
ซอยโดยบ่าวใจ กินโดยน้ำกัน
อ่ะฮะ
โอ้คักไอ้ดีพี่น้อง
แจ่วนี่ว่ะ
มันมีแจ่วข้อหมูย่างคัก ก็มันต้องมีน้ำมะขาม ขอบใจหลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆพี่น้องก็ ไปหากินข้าวแล้วถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง ไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย หากินข้าวก่อนหิวข้าวแห้งล่ะ